สวัสดีครับวันนี้มาเจอกับพี่กีตาร์นะครับ วันนี้พี่กีตาร์จะมาเล่นเกมจำชื่อไม่ได้ <laughs> ที่ชื่อว่าจำชื่อไม่ได้ พี่จำชื่อเกมนี้ไม่ได้นะครับชีวิตแสนสั้นที่จำได้ก็คือชีวิตแสนสั้น คราวนี้พี่กีตาร์ได้สร้างด่านยาวกว่าเดิมอีกนี่ไง นี่ยังมีบันได แล้วคือปัญหานี่ไง นี่ไงแล้วพี่จะผ่านไปได้ยังไงทั้ง3ลูกอะ แค่1ลูกก็ว่ายากสุดๆแล้ว นี่ยากมากแล้วเขาเรียกว่ายากสุดๆ เจ้า ระวังระวังระวัง ไม่มีอะไรต้องระวังใช่ไหม <laughs> มาถึงก็ต้องรอขอชีวิต เรียบร้อยกระโดดเกือบแท้ ระวัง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 กระระวะระ ระสิระสิ เกือบ โอ้ยโอ้ยกระโดดเอาดีกว่าตอนแรกคลานแล้วมันหัวหลุดนะ นี่ไงนี่ไง นี่ไงกระโดดกระโดด นี่ไง นี่ไง ตูบเอือ <laughs> มันยากเอาออกไปดีกว่า เอาปุ่มระเบิดเนี่ยนั่นออกไปดีกว่ามันยาก พี่กระโดดผ่านไม่ได้อ่ะ โอ้ยโอ้ยโอ้ยที่อัดอยู่ข้างหลัง เอา เอาลงก่อนจึ๊บ จึ๊บ จึ๊บ จึ๊บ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  หืม หืม อุ้ยเกือบ โอ้ยกระโดดกระโดด โอเคเรียบร้อยเอา ฉันน่ะผีสิงโอ้ยผีสิงอย่ามาหลอกเลย กลัว โอ้ยโอ้ยเกือบตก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  เฮว โอ้ย กระโดดกระโดดอ้า เอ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  อ้า โอ้ยหยุดหยุด ขาขาดหัวก็ขาด มันจะดีกับเราไหมนะ เอ้ยยืนไม่ได้สวยแล้วว่า เอาต้องเสี่ยงตาย โดนยิงไปแล้ว กระเด็นมาจนถึงนี่เลย แหมแหมแหม แหม โอ้ อย่ายืนอย่ายืนอย่ายืนให้นั่งให้นั่งก็ให้คัน คานคานคานไม่ใช่คัน แอกเกิดนี่แหละนี่แหละ ปุ้ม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  โอ้ <laughs> ตีลังกา รอให้มันยิงก่อนดีกว่า จุ๊บ นั่นไงนั่นไง อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยติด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  โอเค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  อู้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 เรามันไป ใครไปเดินน่ะ นี่ไม่ได้เดินนะคอหักเลยนะ โคตรยากอ่ะ มันไม่น่าสร้างด่านมาเลยมันยาก เยอะถ้าโดนเดียวหัวหลุดตายแน่นอน อู้อู้อู้เอื่อย <laughs> เกมค้างเลย ทีเดียวตัวหลุดโหร้าย หลบ โดนมือไปนิดนึงก็ไม่เป็นไร จุ๊บจุ๊บจุ๊บอ๋ออ๋ออ๋อ อ๋อ อ๋อ ไม่เป็นไรมันไม่ได้ล้มมันไม่ได้ล้มมันไม่ได้ล้ม ก็โดน ไม่โดนหรอกไม่โดนหรอกพี่กะว่าไม่โดน ค่อยๆไปค่อยๆไปค่อยๆไป อย่าพึ่ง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  ใช้อันนี้ ก็กระโดด โอเคเอาออกไปแล้วไม่เป็นไร หลอกให้ไปเก็บดาวอันนี้คือหลอกให้ไปเก็บดาว โอ้ยโอ้ย กระเด็นมาจนถึงกลางนี้เลย โอ้ ยากมากแต่ยากยังไงมันก็ต้องผ่านให้ได้อะ เพราะด่านนี้นะเที่ยวบ้าป้าว่ามันปวดหัวจะแย่อยู่แล้ว โอเคโอเคโอเคผ่านให้ได้ผ่านให้ได้ขอบคุณครับ โดด อ่าฮ่า ตีอ้าย หัวขาตายเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะใช้หัวเดิน ไปรู้ตับแต่ที่รู้หลบก่อน ไม่รู้กระโดดกระโดดอ้าแอะ ไม่น่าสร้างได้เลย กลัวหัวหลุดนะ มันยาก เอ้ย เห็นมือตรงนี้ไหม นี่ยังดิ้นอยู่ โอ้ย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  เจ้าปืนใหญ่ออกไปดีไหมนี่ ลองออกสิมันยากนะ ออกดีกว่ายากเกินไปอ่ะถ้ายากกว่านี้แล้วก็ พี่อาจจะสมองแตกตายก็ได้ มีแค่ลูกเดียวหรอนึกว่ามีหลายลูกสิ เลยนะครับไม่ไปเร็ว โดนไหมไม่โดนไม่โดนพอพี่ถูดฮ่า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 พอพี่ถูด กระโดดกอด คลานไปก่อนจริงๆยืนก็ไม่โดนหรอกนะแต่บางทีอาจเผลอโดน ขานะขา โอเคขอบคุณครับขอบคุณครับโอ้ย คลิปนี้พี่ขอตัวลาไปก่อนนะครับ โอ้ยยากมาก